ยายกำลังถอนหอมแบ่งเลยขายนะครับ หอมบัวเลยครับผม คุณยายคนดังหนึ่งแสนวิวครับผมนี่ ตอนนี้กำลังช่วยหลานถอนหอมแบ่งเลยนะครับ เอาไปขายครับ นี่ดูหอมสวยๆครับ อันนี้อายุสองเดือนกว่าแล้วครับ เราจะถอนเพื่อขายนะครับ ผมเอาไปทำพันธุ์ต่อนะครับ ตัวนี้เป็นหอมบัวเลยหรือหอมแบ่งเลยนะครับ ข้อดีของเขานะครับ ปลูกแล้วปลูกเลยครับผม การขยายพันธุ์นะครับ ก็คือใช้ลำต้นในการที่จะปลูกนั่นเองนะครับ ปลูกแล้วไม่ลงหัว สามารถขยายพันธุ์ได้ทุกสองเดือนนั่นเองนะครับผม ดูแลง่ายนะครับ ปลูกหนึ่งครั้งเก็บเกี่ยวได้หลายปีครับ นี่ฮะกำลังถอนครับผม โลละสองร้อยห้าสิบบาท รวมส่งแบบโอนนะครับผมสำหรับใครอยากได้ปลายทางก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ดูฝั่งนี้ก็เป็นน้องจันเจ้านะครับกำลังถอนอย่างขมัดเขม้นแล้วครับ นี่นะครับ คุณยายก็ไม่ยอมหลานเหมือนกันนะครับโอ้กอใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถอนถอนเข้าไปครับ ปลูกเยอะมากครับตรงนี้นะครับ หลายกระถางเลยครับดูครับนี่ตั้งแต่นี่ไปถึงนู่นไปถึงนู่นนะครับ เยอะมากเลยครับ ถอนไปเลยครับผมสำหรับใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ สามารถสั่งจองได้นะครับ กับเพจเกษตรเมืองช้างกับจันเจ้าเมืองช้างนะครับผมขอบคุณครับ